ยินดีต้อนรับท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดบุรีรัมย์พร้อมคณะ
วันนี้พามาชมบรรยากาศการเปิดงานปิดทองพระเจ้าใหญ่วัดหงส์ประจำปี 2567 โดยมีนายภูสิทธิ์เล็กอุดากร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดบุรีรัมย์เป็นประธานพร้อมคณะ และได้มีการแสดงต้อนรับอย่างอบอุ่นจากโรงเรียนพุทธไทยสงฆ์ครับ
ทุกคนที่มาร่วมงานในวันนี้ก็ขอให้ได้รับนี้ใช้ พลังกายพลังใจและขอให้เกิดความ
องค์การบริหารส่วนจังหวัดบุรีรัมย์ขอเชิญชวนพี่น้องชาวจังหวัดบุรีรัมย์และอำเภอใกล้เคียง เที่ยวงานปิดทองพระเจ้าใหญ่วัดหงส์ประจำปี 2567 ระหว่างวันที่ 23 กุมภาพันธ์ ถึง 29 กุมภาพันธ์ 2567 นี้ ซึ่งจัดขึ้นณวัดหงส์ บ้านศรีสะแลด ตำบลมะเฟือง อำเภอพุทไธสง จังหวัดบุรีรัมย์ ภายในงานมีการเปิดให้ประชาชนคนทั่วไปได้มาสักการะบูชาและปิดทองพระเจ้าใหญ่ และยังมีร้านค้าอีกมากมายให้เลือกซื้อเลือกหาตลอดทั้งสัปดาห์ไปเลยครับ